หากใครเคยเล่นเกม Spartan Total Warrior บนเครื่อง PlayStation 2 มาก่อน อาจจะเคยได้ยินชื่อค่าย Creative Activision มาบ้างแล้ว และหากใครติดใจในความดิบเถื่อนโหดมันสะใจแล้วแล้วก็ เกม Viking Battle for Asgard จากทีมผู้สร้างเดียวกัน จะทำให้เพื่อนๆ ได้มันกันไม่หยุดละค่ะ โดยเริ่มเรื่องเราจะได้รับบทเป็นนักรบไวกิ้งนามว่าสกาลิน ผู้ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากเทพเฟรยาให้มากอบกู้ดินแดนแอสการ์ดและปลดปล่อยสหายชาวไวกิ้ง เพื่อนร่วมรบจำนวนมากมายมหาศาล ที่จะมาช่วยเราทำสงครามและฝ่าฟันไปด้วยกัน ด้วยความกล้าหาญและเคารพนับถือในความเป็นผู้นำของสกาลินค่ะ ส่วนตัวเกมมีลักษณะเป็น action adventure ตะลุยสำรวจพื้นที่ช่วยเหลือสหายไวกิ้ง และรวบรวมกองกำลังให้ยิ่งใหญ่เพื่อทำศึกกับเฮล เทพคู่อริกับเทพเฟรยา โดยที่ระบบการต่อสู้ในเกมจะเน้น defense และสวนเคาน์เตอร์ซะส่วนใหญ่มากกว่าจะลุยไปทื่อๆ เห็นศัตรูในเกมเยอะๆ อย่าไปคิดว่าเหมือนกับเกมสามก๊กที่ลุยๆฟันๆไปก็เอาชนะได้นะคะ เพราะว่าการแอบย่องไปปลดเชือกที่มัดเพื่อนไวกิ้งของเราให้มาช่วยเราร่วมรบ ดูจะฉลาดกว่านะคะ เนี่ยเกมนี้ กราฟิกในเกมทำออกมาได้ตามมาตรฐานของเกมยุคนี้ค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้อึ้งก็คือเกมนี้จำนวนศัตรูมากมหาศาลที่มาอัดแน่นในหน้าจอตอนเราเล่น แม้ frame rate ในเกมจะตกหล่นไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรค่ะ ถ้าเทียบกับจำนวนทหารมหาศาลที่มาอัดกันแบบมันสะใจจนได้อารมณ์ค่ะ emotion การต่อสู้ตัวละครต่างๆทำออกมาได้โหดสะใจเหล่า hardcore มากๆเลยค่ะ ทั้งเลือดสาดเลือดกระเซ็นเถื่อนดิบสะใจ แถมยิ่งตอนยกพวกตีกัน มันอลังการงานสร้างอย่างที่บอกไปแล้วจริงๆค่ะ แต่ถึงแม้เกมนี้จะทำระบบการต่อสู้มาให้เข้าใจง่าย แต่การดำเนินเนื้อเรื่องเกมกลับทำออกมาคลุมเครือให้เรางมหาเอาเองซะมากกว่า เกมจะไม่บอกว่าเราต้องไปทำอะไรที่ไหน แต่จะให้เราลองผิดลองถูกซะส่วนใหญ่ค่ะ หลายๆ คนเล่นช่วงแรกแล้วหาทางไปไม่เจอ ผ่านจะเลิกเล่นเอาซะก่อนได้ค่ะ ระวังนะคะ ส่วนข้อเสียที่สำคัญอีกประการก็คือ เสียงเพลงประกอบในเกมนั้นน้อยมากทำให้บางทีดูจืดๆไป ยิ่งใครที่ชอบฟังเพลงประกอบมันๆระหว่างรบแล้วก็ อาจจะหาวนอนได้เลยละค่ะ โดยรวมแล้วสำหรับใครที่ชอบเกมแนวสงครามแบบ 99 Night หรือ Dynasty Warrior แล้วก็อยากจะให้ลองเกมนี้ดูค่ะ เพราะศัตรูในเกมนี้ สงครามในเกมนี้จะเบียดเกมในดวงใจของเพื่อนๆให้กระเด็นไปได้เลย ทั้งความดิบเถื่อนและสงครามที่อลังการ ระบบต่อสู้ที่ทำออกมาได้เจ๋ง ใครๆที่เบื่อเกม FPS ช่วงนี้ มากูก้องร้องตะโกนออกศึกไปกับ Viking Battle for Asgard รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบอก